ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ใน กลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ จำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณ กลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆ โดยตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจ หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ หรือจะตรึกนึกถึง พระแก้วใสๆ ใจหยุดในกลางองค์พระแก้วใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ก็ได้นะจ๊ะ หรือจะไม่นึกอะไรเลย เพราะว่าถ้านึกเป็นภาพแล้วเนี่ย เราอดที่จะ ไปบีบไปเค้น ภาพ ทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจ อยากวางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ ให้ใจหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง ลงไปอย่างสบายๆ พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆ ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหังเนี่ย เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ในกลางดวงใสใส หรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใส ใจอยู่ในกลางองค์พระใสใส อย่างเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไป จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง มันก็จะทิ้งคำภาวนา สัมมาอรหังไปเอง คือเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ต้องประคองใจกันไปอย่างนี้เพื่อให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่ง ที่สำคัญ ที่สุด ในชีวิตของเรา ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่ จะทำให้ เรา หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะหรือความทุกข์ทั้งปวงได้ อย่างน้อยก็เข้าถึงความสุขภายใน สุขที่ ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณ อย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ในชีวิต ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนี่ย เป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เมื่อท่าน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ย ใจก็จะมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ หยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านนำมาถ่ายทอด อบรมสั่งสอนแก่พระสาวก พระสาวกก็ทำตาม ได้นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ เมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วใจจะ กลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรม ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านั้น แต่จะใส เหมือนน้ำบ้าง เหมือนกระจกบ้าง เหมือนเพชรบ้าง หรือยิ่งกว่านั้นบ้าง แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน แล้วในที่สุดก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีมากมายก่ายกองทีเดียว นับไม่ถ้วน เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดนี้จึงสำคัญมาก ซึ่งพญามารนี่ บดบังเอาไว้ ไม่ให้เราได้ มารู้มาเห็นมาเข้าใจหรือมาหยุดนิ่งตรงนี้ บดบังเอาไว้จนกระทั่ง เราไม่รู้ ไม่รู้จัก ตำแหน่งนี้เลย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้เรา ดับทุกข์ได้ที่ทั้งพญามารยังดึงใจของเรา หลุดออกจากฐานที่เจ็ด แล้วตรึงไปติดกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ แล้วก็เอากฎแห่งกรรม บังคับเอาไว้ ดึงหลุดเอาไว้ จากตำแหน่งผู้รู้ ใจก็ จะวนเวียน อยู่กับสิ่งเหล่านั้น ที่เรียกว่าเป็น สิ่งที่ทำให้เนิ่นช้า ต่อการบรรลุมรรคผลนิพพาน เราจึงดำเนินชีวิตผิดพลาด ตลอดเวลาที่ผ่านมา แต่ความไม่รู้ของเรานี่แหละ เพราะใจหลุดจากตำแหน่งของผู้รู้ คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จนกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ การตั้งสละชีวิต จนพบ ตำแหน่งนี้ ด้วยบารมีธรรมถึงสามสิบทัศ เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว จึงพบ ตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ในการที่เราได้รู้จักฐานที่เจ็ดตรงนี้ ต้องถือว่าเป็นบุญของเราทีเดียว ที่ได้เกิดมาในยุคนี้ มาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร สละชีวิต ค้นพบสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่ และนำมาถ่ายทอด จนกระทั่งถึงเรานี่แหละ เราจึงรู้จักศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นนี่ พึงหวงแหน ตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ให้ดี อย่าใจหลุดจากตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หลุดจากตำแหน่งนี้ใจก็จะมีแต่ความทุกข์ พอหลุดจากตำแหน่งแห่งความสุข หลุดจากตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นผู้ไม่รู้อะไร ต้องมาอยู่ในตำแหน่งนี้ ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ ให้ชำนาญ ทำทุกวัน โดยไม่มีข้อแม้ ข้ออ้างเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ฝึกไปทุกวันให้ใจหยุดนิ่งให้ได้ หยุดแรกนี่สำคัญมาก ทำให้เป็น อย่างนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆ ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ให้เราได้มี ประสบการณ์ภายใน รู้จักคำว่าตกศูนย์ ตกศูนย์นั้นมันมีอาการอย่างไร แล้วธรรมดวงแรกที่ปรากฏ ที่เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น มีลักษณะเป็นอย่างไร มีสภาวะธรรมเป็นอย่างไรเนี่ย ต้อง ทำตรงนี้ ให้ชำนาญให้รู้จัก ทำซ้ำๆอย่างช้าๆชัดๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าช้าๆชัดๆ อย่างเบาๆสบายๆ ถ้าเราได้ครอบครอง ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ ครอบครองดวงปฐมมรรคได้ ดวงธรรมต่างๆมันก็ง่ายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนั่นเนี่ย ก็จะปรากฏเกิดขึ้นให้ เราได้รู้ได้เห็นได้เป็น ได้มีสภาวะธรรมอย่างนั้น รู้จักอย่างแจ่มแจ้ง ว่าทำไมเรียกว่าศีลเรียกว่าดวงสมาธิ เรียกว่าดวงปัญญา ดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ ก็จะแจ่มแจ้งกันไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับหยุดแรก ถ้าว่าเราวางใจเป็น ให้ความสำคัญกับตรงนี้เนี่ย ไม่ให้หลุดจากตำแหน่งนี้เลย แม้เราจะหลุดจากตำแหน่งอื่นมาแล้วก็ตามทางโลก แต่ตำแหน่งนี้เราคอยเราอยู่ หลุดไม่ได้ หลุดเราก็กลายเป็นผู้ไม่รู้ หลุดก็เป็นผู้ที่มีแต่ความทุกข์ ทรมานของชีวิต จิตก็จะ ไม่ผ่องใส ไม่บริสุทธิ์ เต็มที่ ธรรมดวงนี้ดวงแรกนี่สำคัญมาก ถ้าเราทำจนชำนาญได้คล่องแล้ว เราจะเข้าใจคำว่าไม่ได้เห็นธรรม เมื่อนั้นเห็นพระตถาคตเจ้า คือวันใดที่เราเข้าถึงปฐมมรรค ธรรมดวงนี้แล้ว หยุดนิ่งเรื่อยไป ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย ให้ใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง ในกลางของกลางดวงปฐมมรรค นิ่งอย่างใจเย็นเย็น ใจใสใส ช้าช้าชัดชัด พอถูกส่วน นี่ต้องให้รู้จักคำว่าถูกส่วน เป็นอย่างไร ถูกส่วนเพราะทำถูกต้อง ถูกวิธีการ เราก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไปข้างใน แล้วก็เห็นไปตามลำดับ เห็นดวงธรรมในดวงธรรมเห็นกายในกาย จนกระทั่งไปถึงกายของพระตถาคตเจ้า คือพระธรรมกายที่อยู่ในตัว เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว เป็นสรณะที่แท้จริงของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา มีลักษณะสวยงามมาก เกศดอกบัวตูมอริยบทสมาธิ ได้ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ นั่งอยู่บนแผ่นชากลมแบนใสๆหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา นั่นแหละพระตถาคตเจ้าที่แท้จริง ที่อยู่ภายในตัวของเรา เหมือนพระตถาคตเจ้า ที่อยู่ในกายของพระมหาบุรุษ หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ก็กายธรรมเช่นเดียวกัน แต่ท่านเป็นกายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ลักษณะหน้าตาคามเหมือนกันต่างแต่ขนาด ความบริสุทธิ์ ความใส ที่แตกต่างจากกันไป เพราะนั้นเมื่อได้เห็นธรรมก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า แล้วก็จะเข้าใจคำว่าพระตถาคตเจ้าเพิ่มขึ้น ชีวิตของโลกมายาจะสิ้นสุด เมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เราจะเข้าถึง ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งเป็นสัจธรรม คือสิ่งที่เป็นจริงๆ เป็นชีวิตอยู่ภายใน ชีวิตภายนอก เป็นชีวิตของโลกมายา เป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอะไร ไม่มีสาระแก่นสารอะไรเท่านั้นนะ เพราะนั้นความไม่รู้จริงอันใดจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่ง ความสิ้นสุดของโลกมายาก็ เมื่อใจหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ และความจริงก็ปรากฏ ที่เรียกว่าสัจธรรม คือ ความรู้ ที่เป็นจริงก็ปรากฏ ปรากฏเกิดขึ้น เมื่อแสงสว่างเกิด จากใจหยุดนิ่ง ทำให้เห็นภาพภายในดังกล่าวนั่นแหละ พร้อมทั้งความแจ่มแจ้ง เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ก็จะปรากฏเกิดขึ้นมา จากภายในเมื่อใจหยุดนิ่ง เพราะนั้นใจหยุดจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่พระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนะ ท่าน เทศย้ำอยู่เสมอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้แจ่มแจ้งทั้ง เรื่องทางโลก และทางธรรม ทำให้แจ่มแจ้ง เหมือนเราดึงของออกจากที่มืดมากลางแจ้ง ก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคืออะไร ใจหยุดนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญทีเดียว ชีวิตคือการเข้ากลาง กลางใจที่หยุดนิ่งนั้นเรื่อยไป จะพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของยามมาร ที่เขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับบัญชา ให้เราตกเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา บังคับให้เรากระทำทางกายวาจาใจด้วยความไม่รู้ แล้วก็เอาวิบากกรรม มาบังคับซ้ำไปอีก อีกทั้งเอาธาตุปิดธาตุบัง ไม่ให้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้ด้วย เราจึงต้องเสียเวลาในการเวียนว่ายตายเกิดนับภพนับชาติไม่ถ้วน เกิดด้วยความไม่รู้เนี่ยเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะชีวิตก็จะวนเวียน วนเวียนอยู่ในภพทั้งสาม คติทั้งสอง คือสุคติกับทุคติ วนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น เมื่อมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้ต้องหมดไป ด้วยการทำตามคำสอนของพระองค์คำสั่งสอนท่าน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเรื่อยไปเลย อย่างสบายสบาย เอาตรงนี้ให้ได้ซะก่อน ให้รู้จักว่าใจหยุดนิ่งเนี่ยมันเป็นอย่างไร ตกศูนย์เป็นอย่างไร ธรรมดวงแรกเป็นอย่างไร ความบริสุทธิ์ เป็นดวงใสๆ ถูกส่วนเป็นอย่างไร ทำความรู้จักตรงนี้ให้ดี ให้แจ่มแจ้งเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ แล้วก็ฝึกใจให้หยุดนิ่ง นุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆใจใสๆใจเย็นๆประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังเรื่อยไปนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ